หนุ่มญี่ปุ่นลงทุนครึ่งล้าน เปลี่ยนตัวเองให้เป็นสุนัขคอลลี่ เรื่องราวของโทโกะหนุ่มชาวญี่ปุ่นที่มีความฝันอันแปลกประหลาดมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก นั่นคือการที่ได้เป็นสุนัขพันธุ์คอลลี่ ใช่ครับ คุณไม่ได้ฟังผิดครับ เขาอยากจะเป็นสุนัขจริง ๆ และเพื่อทำให้ความฝันนี้เป็นจริง โทโกะได้ติดต่อบริษัทเซปเป็ดซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Special Effect และการสร้างโมเดลจำลองพิเศษในญี่ปุ่น ให้ช่วยสร้างชุดสุนัขคอลลี่ที่สมจริงที่สุดออกมา โดยเขาลงทุนไปมากถึง สอง ล้านเยน หรือประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาท ชุดสุนัขพิเศษนี้ใช้เวลาในการผลิตนานถึง สี่สิบ วัน เพราะต้องออกแบบให้สมจริงในทุกรายละเอียด ตั้งแต่เส้นขนที่ดูนุ่มนวลเหมือนสุนัขคอลลี่จริงๆ ไปจนถึงการออกแบบให้มนุษย์สามารถสวมใส่ และเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก ซึ่งเป็นเรื่องยากมาก เพราะว่ากายวิภาคของมนุษย์แตกต่างจากสุนัขอย่างสิ้นเชิง ทางบริษัทเซปเป็ดเผยว่า เราใช้ภาพถ่ายของสุนัขคอลลี่ในมุมที่แตกต่างกัน เพื่อนำมาออกแบบชุดที่มีความนุ่มนวลเหมือนกับเส้นขนของสุนัขคอลลี่จริงๆ และปกปิดทุกส่วนของร่างกายมนุษย์ได้อย่างแนบเนียนที่สุด เมื่อได้ชุดสุนัขมาแล้ว โทโกะก็เริ่มแชร์ประสบการณ์การเป็นสุนัขของเขาผ่านทางโซเชียลมีเดียทั้ง Twitter และใน YouTube เขาทำทุกอย่างในชีวิตประจำวันในขณะที่สวมใส่ชุดสุนัขนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกิน นอน เล่น หรือแม้แต่กับการกลิ้งบนพื้น และเมื่อถูกถามว่าทำไมถึงมีความฝันอยากจะเป็นสุนัขคำตอบของเขาก็คือ มันยากที่จะอธิบาย เท่านั้นเอง เรื่องราวของโทโกะได้กลายเป็นกระแสในญี่ปุ่นและทั่วโลก แม้หลายคนจะไม่เข้าใจความฝันแปลกๆนี้ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เห็นว่าตราบใดที่ความฝันของเราไม่ได้ไปทำร้ายใคร เราก็มีสิทธิ์ที่จะฝันและทำมันให้เป็นจริง คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ แชร์ความคิดเห็นกันที่ใต้คอมเมนต์นะครับ